เรามาดูโจ ทอดแหนะครับ ทอดปลากระบอกนะครับนี่
แต่เราทอดแบบเป็นเหวี่ยงไม่ไม่ทันแต่นี่ยังพอเอาได้แต่ว่า
ในคลองนะครับ ตอนนี้ปลากระบอกเข้าคลองนะครับ
จะได้กี่ที่ไม่รู้นะ
ตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย
เนี่ยตอนนอกคุณแม่หวายหูใหญ่พอ
เดี๋ยวเรามาดู
เอาใส่ถังถังเลยแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปขายให้กินเนี่ย
โจทอดแหกันนะครับ
ทีมไปทีมไปลอยปูอีก
อืม
ส่วนแบ่งได้เท่านี้ป่ะน่ะ
อันนี้ก็จ่ายเป็นร้อยสองร้อยเลยวันนี้ที่ทีเดียวฮะ
เดี๋ยวรอฝูงปลากระบอกลงมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะทอด
น้ำขึ้นทอดง่ายนะ มาตั้งเช้าโอ้โหหลายฟูงขึ้นมาหลายฟูง
ตัวใหญ่อยู่นะครับ เช้านี้ทอดไปสองสามรอบแล้วครับนี่ได้ขนาดนี้ครับ
นั่งเรือไหลที่แรกอ่ะพอตามขึ้นมาที่จะเอา
หากับข้าวในคลองนะครับ
อืม
เอาลำนี้เข้ามา
ถอดเรือลำนี้ที่ว่า มากลำมั้งวะ
เหยียบไปหน่อย ไปไปไป
เด็กจ๋าเลี้ยวเกี้ยวเลย เฮ้ยไอ้เจ้าลูกน้องไปกู้มาจริงยังไม่ขาดก็เลยเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่น้ำขึ้นมันชอบอยู่แถวผามันมีไฟไง ตอนนั้นคือออกไปแล้ว
ตอนถึงเย็นเช้าอ่ะ
ที่พอออกไปแล้วตีสามตีสี่อ่ะ
นี่เราสองโลกว่าแล้ว
อะไรตีสามตีสี่ตายผาเนี่ยโตเลย
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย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 
ใส่เลย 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 ได้อยู่ได้อยู่ ดักหน้ามันพอดี
เนี่ย มากวนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ดักหน้ามันพอดี
เฮ้ยมึงอย่ารุ่นบ่อยโจเวียงแหไม่บานฮะ
ได้ เดียว สองตัววะ
<laughs> ลูกมัน
ท่าเฮ้ยแพ้นิ่งๆผมจะ
โจเวียงไปเลี้ยวแขนเอาไว้ขึ้นเนี่ย
ครั้งนี้ได้สองตัวนะครับ
ตัวนี้ โอ้ยนิ้ว โดนตรงวันนั้นนิ้วนิ้วนิ้วเสียเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
ทีอ่ะ
เออมาแล้วไม่ทันละวันนี้มาแล้ว
ว้า
<laughs> รอตอนหน้าไม่หนีแล้วน้ำเฉียวแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วอุ้ยใหญ่หลายตัวเว้ยโจ้ย
ไอ้จานแล้ว เอาเลย
ว่าเวียงไปเวียงมามันจะทุ่มมากกว่าจะแล้วเว้ย
มันขึ้นแหไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ ได้สองสามตัวสามสี่ตัว
เดี๋ยวอี
นี่ผ่านไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยโจ้ยโอ้ยหัวใหญ่เว้ย
เย็นเย็นโจ้แต่
ทันนะ
หายใจไม่ทันนะ
ไอ้นี่งานนะเรือนี่ก็ ตั้งลำได้จับ
ทัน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 เว้ยมาแล้วเออเป็นว่ายกลับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าอะไรเดี๋ยวแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
ต่อดักเกิดไปก่อนดิ
ทันไว้ทันไว้ทันไว้
ไปแล้วโจไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วดักหน้า
เออเนี่ย
สิบตัว
นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ใส่เลย เออ
เออเบี้ยวอีก
พอได้พอได้พอได้
หนึ่งตัวแล้วไม่ได้เยอะ
เข้าฝูงแล้วน่ะ เข้าฝูงแต่แหมันยาวไว้อ่ะ
พอได้พอได้พอได้
โอ้รู้เลย
อ่ะยังได้ได้สี่ห้าตัว
น้ำเฉียวแล้ว
หน้ามันเชี่ยวหน้ามันเชี่ยว
ไหน ไหวไหวกินข้าวไม่ได้เลยรู้ป่ะ
ตัวมันโตหาแล้วอ่ะ
ได้ทุกทีแนะ
ชุดแรกตัวใหญ่วะไม่มีตัวเล็กๆวะ
กูกลัวแขนนี่ยกไปขึ้นแย่หลายทีก็น่ะ
น้ำเชี่ยวแล้วว่ะ
น้ำเชี่ยวแล้วมันวางเบี่ยงยากแล้ว แต่ก็ยังพอได้
ส่งข้ามืด
ปลาใหญ่พอน้ำหลงกินแล้วก็หลงแล้ว
ตอนคืนอ่ะตอนตอนนั่งคืนหน่อยๆอ่ะนั่นน่ะเสียได้
เออ คืนถอดผักเนี่ย
คืนได้มากะละมังอ่ะ นู่นมาแล้วข้างหน้านู่นมาแล้วฝูง เดี๋ยวรอฝูงใหญ่ๆมา
เนี่ยโจเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้ได้อยู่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  ไปแล้วไปแล้ว
ไปถึงนี่มึงก็
เออ
เอาหายแล้ว
<laughs> ไปไม่ถึงเลยใส่ไปแล้ว
มึงอย่าไปเชียร์มันเร็วก็นะมันมองเห็นได้
เฮ้ยพอได้เว้ยแต่มันก็ได้ทุกรอบแหละไม่มีขาดทุนนะเนี่ย
พอดีแหตกหน้าพอดีมันถึงพอดี
ได้เจ็ดแปดตัวได้นะ
อ่า ถอดดักหน้ามันเนี่ยน่าลงเชี่ยวอ่ะ
เฮ้ยได้หกตัวอุ้ยได้แปดตัวนะ ได้ตั้งแปดตัวไม่เก้อะแต่ตัวไม่โตไง ได้ทุกโลได้ทุกรอบไปนะไม่ขาดทุนนะ
เอ๊ะยังมั่งดิ
โอ้ยเอาอะ
รอบอ่ะ
เป็นนะ
เดี๋ยวคุณดูยกแขนกินข้าวกับได้นะ
แขนไม่เท่าไรนิ้วแก แขนไม่ลา
ได้อยู่นะครับ ประมาณสองโลสามโลได้นะครับ
ชุดแรกตัวใหญ่แค่
อืม
เนี่ย
อันนี้เริ่มไม่ค่อย
เช้ามือถึงเช้าก็ไปตู้วันนี้
เริ่มไม่ค่อยโตแล้ว
ทอดตอนเช้ามือสักพัก ไอ้ขึ้นนี่ก็ทอดได้เนี่ย
น้ำ
คืนนี้กลางคืนนะถอดดี
ดูน้ำแห้งไฟอ่ะ
นะ
ดูน้ำแห้ง
กลางคืนนะถอดดี
ดูน้ำแห้งไอ้โจ
นิ่งดี
ดูน้ำแพงนะ กันกันน้ำคล้องเฉียดมั้ย
เฮ้ยหนูตัวใหญ่หนูไปตัว โนทางล่างอาจจะมีแต่นะ
เออ
มาแล้วมาแล้วฝูงฝูงมาแล้วอยู่หน้านู่น
นี่สี่ตัว
สี่ตัวทำไมโต ใส่เลย ได้อยู่ได้อยู่
มึงต้องปล่อยเชือกไปห้วยเรือ
อืมต้องให้มันไปอยู่กลางๆอ้าวไม่ได้เลย
ใหญ่ตัว
ไม่เนี่ย
มันเห็นนะเนาะ ถ้าเป็นกลางคืนนะไม่ค่อยรอดอะมันไม่เห็นนะ กลางวันมันเห็น
ปล่อยเชือกหัวกลางคลองไง
มาแล้วมาแล้วมาอีกฝูงนู่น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 มาแล้วมานู่น
ปล่อยเชือกหัวเล็บกลางกลางคลองไง
ตรงเนี้ยกำลังดี
อืม มาแล้วมาแล้วอันนี้น่าจะหลายตัวอยู่ เฮ้ยฝูงนี้หลายตัวเว้ย นู่นนะครับ มีอยู่ฝูงนึงนู่นอยู่ข้างหน้านู่นนะครับกำลังว่ายมากำลังว่ายมาทุกคนเห็นไหมครับกำลังว่ายมาแล้วครับ เฮ้ยทันปะล่ะไปแล้วสปีดมาเร็วเว้ย
นี่นี่ รอรอข้างหลัง เลยรอข้างหลัง
<laughs> เริ่มไม่กลางแล้วเออ
ตักกะล่าเลย
เริ่มไม่กลางแล้วพอแล้ว
ปล่อยเลยนะ ว่าจะฝูงนี้มากกว่าไง
เริ่มช้าลงแล้ว
หวง
<laughs> ได้ตัวเดียว <laughs> พอแล้วพอแล้ว เหนื่อยก็พอน้ำเฉียวแล้วด้วยเหนื่อยก็พอ
มากกว่า
โอ้ยไปถอดถุงมือก็ได้
เออเหนื่อยก็พอแล้วชอบตอนเย็นๆมั่งก็ได้
เนี่ยมือมีถอดไม่ไหว
พอแล้ว
เป็นฝูงไว้ธรรมชาติที่นางดูนั่นเนาะ
ทิ้ง เดี๋ยวจะถอยอีกทีนึงนะครับแล้วพอแล้วครับได้ ประมาณสองโลได้แล้วครับ
นี่แรกตัวใหญ่นะ หลังตัวเล็กนะ
ไม่ค่อยมี
มันเริ่มน้อยแล้วไงหน้ามันเฉียวแล้วด้วยทอดยาก
แต่เป็นฝูงมาชาตอนนั้นที่วายมานั่นเนาะ
ชาหน้าเออมันยังเอออยู่
เป็นฝูงน่าทำได้หมดแล้ววะ
เดี๋ยวจะถอยอีกทีนึงนะครับแล้วก็พอแล้วนะครับได้ประมาณ สองโลได้นะครับ หากินหน้าบ้านครับเช้านี้ ทอดปลากระบอกในคลองนะครับ
ไม่เห็นมี
เดี๋ยวรอฝูงใหญ่เลยทีสุดท้าย
พูดไปทำข้าว
ทำอยู่
ข้าวอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่ไม่มากอะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วได้เป็นสิบมีสิบเป็นสิบตัวได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใส่เลย <laughs> แตกแตกกระจายไปเลย เออมันเห็นมันเห็นละ มันมองจ้องตลอดอะ ทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวดูได้กี่ตัว อ่าได้ สามสี่ตัวครับนี่นะครับ
เค็มหน่อย
อ่าทีสุดท้ายแล้วครับ ก็น่าจะได้ประมาณสองโลนะครับในเรือ เดี๋ยว น้ำขึ้นนะครับตอนกลางคืนเดี๋ยวเราทอดใหม่นะครับเดี๋ยวถ่ายดูตอนกลางคืนใหม่นะครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองของผมนะครับแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ทอดใหม่ครับ อันนี้พอแล้วครับน้ำเชี่ยวแล้วครับ
อุ้ยหา
<laughs>